สวัสดีครับ ผมปรีชาวณิชากรพลนะครับก็ตำแหน่งก็ผู้จัดการฝ่ายผลิตภัณฑ์บริษัทลีวณิชย์นะครับบริษัทลีวณิชย์ก็เป็นบริษัทนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย ฟิล์มกรองแสง Hi-Kool แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 34 ที่ เมืองทองธานี Challenger 1 นะครับบูธ C13 นะครับ ในงานของเราก็มีเอาผลิตภัณฑ์ฟิล์มกรองแสงมาแสดงให้ลูกค้าได้ดูทุกตัวครบทั้งบริษัทนะครับโดย หลักๆของเราก็จะเป็นตัว Hi-Kool นะครับตัว Hi-Kool เนี่ยของเราเป็นฟิล์ม Customize Order ฟิล์ม Customize Order เนี่ยก็เป็นฟิล์มที่เราสามารถสั่งผลิต ด้านของสเปคด้านของวัดการแสงผ่านลดความร้อนเองนะครับโดยเรานำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็มาจัดจำหน่ายอยู่ประเทศไทย ประวัติบริษัทของเราเนี่ยก็ดำเนินกิจการด้านธุรกิจฟิล์มกรองแสงอย่างเดียวเลยนะครับมา 30 ปีเต็มนะครับจนถึงวันนี้เราก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดของเมืองไทยที่เรามียอดขายต่อจนยอด ติดตั้งมากที่สุดในประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจของบริษัทของเราก็คือเราได้ Super Brand นะครับในปีนี้ 2013 เป็นสิ่งที่บริษัทเราภูมิใจนะครับแล้วค่อนข้างที่จะเป็นได้รับการยอมรับจากสากลแล้วก็จากสื่อต่างๆนะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากตัว Hi-Kool เองเนี่ยบริษัทของเราก็ยังมีฟิล์มอีกตัวหนึ่งก็เป็นฟิล์ม Super Hi-Kool โดยตัวฟิล์ม Super Hi-Kool เนี่ยเราจะเป็นฟิล์ม premium grade ขึ้นมาอีกมากกว่า Hi-Kool นะครับโดยฟิล์มของตัว Super Hi-Kool เนี่ยจะเป็นฟิล์มที่มีคุณสมบัติเด่นนะครับเป็นฟิล์มกึ่งนิรภัย มีความหนามากกว่าฟิล์มตัวทั่วไปเนี่ยประมาณ 2 เท่านะครับแล้วก็ถามว่าฟิล์มกึ่งนิรภัยเนี่ยมันดียังไงนะครับฟิล์มกึ่งนิรภัยเนี่ยก็จะเรื่องช่วยลดอุบัติเหตุ เกิดจากเศษกระจกนะครับจากอุบัติเหตุหนักๆเลยเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เบาได้นะครับก็คุ้มค่าต่อการติดตั้งไม่กีดกั้นสัญญาณ GPS สัญญาณ Easy Pass สัญญาณ Easy Pass ก็คือสัญญาณที่เราใช้ผ่านบนทางด่วนนะครับจะไม่กีดกั้นตรงนั้นนะครับแล้วก็จะมีทัศนวิสัยดีเยี่ยมนะครับแล้วก็ลดความร้อนได้สูงสุดถึง 80% ตลอดจนเนี่ยรับประกันจะมากกว่าตัว Hi-Kool 1 ปีนะครับคือรับประกันได้ 8 ปีเต็มนะครับผมตลอดก็ยังมีฟิล์มน้องใหม่ ฟิล์ม Master นะครับเป็นฟิล์มราคาที่ราคาประหยัดคุ้มค่ากับการใช้จ่ายนะครับตอบโจทย์วัยรุ่นนะครับผม สำหรับวันนี้ทาง Hi-Kool ก็ในงานก็จะมีโปรโมชั่นนะครับผมโปรโมชั่นคือเราจะลด 40% ลด 40% จากราคาจำหน่ายทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าเราจองในงานเนี่ยนะครับแล้วก็นอกเหนือจากนี้เนี่ยเรายังมีการติดตั้งให้ที่บ้านด้วยนะครับก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้านะครับไม่ต้องไปจอดรถไว้ที่ร้านนานๆนะครับสุดท้ายยังไงก็ขอฝากฟิล์ม Hi-Kool ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับ